ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณหลิงครับ คุณหลิงเล่าว่า เราเป็นนักศึกษาน้องใหม่ปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วงนั้นทุกๆวันหลังจากที่เรียนเสร็จสี่โมงเย็นถึงสามทุ่ม นักศึกษาใหม่ทุกคนจะต้องซ้อมเชียร์ ห้ามหนีห้ามขาด ห้ามแอบไปอยู่บนห้อง เพราะจะมีพี่ว้าขึ้นไปตรวจดูบนห้องตลอด ปกติเราก็จะเข้ากิจกรรมทุกวัน แต่มีอยู่วันหนึ่งคือขี้เกียจมากๆ เลยชวนเพื่อนคนหนึ่งโดดซ้อม เพื่อนคนนี้มันก็เห็นดีเห็นงามด้วย แต่เราสองคนพักอยู่คนละตึกกัน เราอยู่ตึก ซี ส่วนเพื่อนเราอยู่ตึก บี แต่ละตึกก็จะมีปีกซ้ายปีกขวา มีสี่ชั้น ห้องจะหันหน้าเข้าหากัน และมีทางเดินตรงกลาง คือเราไม่ได้ชวนมันหนีไปไหน แค่จะแอบอยู่ในห้อง ห้องใครห้องมัน เราก็แยกย้ายกันขึ้นห้องไปในช่วงชุลมุน โดยแอบเข้าห้องน้ำนานๆ ห้องเราจะมีรูมเมทอยู่ด้วยกันอีกสองคน รวมเราแล้วก็เป็นสามคน แต่ว่าไม่สนิทกันเท่าไหร่ เพราะอยู่กันคนละคณะ พวกนางก็คงไม่ทันสังเกตว่าเราแอบอยู่ พอถึงเวลาเรียกรวม พวกนางก็รีบวิ่งไปตามเสียงนกหวีดเรียกของพี่วาก ทุกคนก็ร่วมกิจกรรมกันอยู่ข้างล่างตึกนั่นแหละ เราได้ยินเสียงพี่วากพูดทุกอย่าง แต่ก็ไม่สนใจ นั่งเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อย จนสักพักก็หลับ ตื่นมาอีกทีก็เย็นแล้ว ห้องมืดมากๆ เพราะไม่ได้เปิดไฟ และก็ดันลืมว่าตัวเองหนีกิจกรรมอยู่ ก็เลยเผลอไปเปิดไฟเข้า ไฟก็สว่างทั้งห้อง เท่านั้นแหละ เสียงพี่วักตะโกนขึ้นมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครอยู่บนตึกไม่ร่วมกิจกรรมวะ เรานี่รีบปิดไฟเลย พัดลมก็ปิดหมด ตกใจมากๆ สักพัก เสียงรองเท้าส้นสูงก็เดินมาเรื่อยๆ และก็ไล่เคาะทีละห้องทีละห้อง เคาะทุกห้อง คือมองจากนอกตึกเนี่ย พี่เขาคงจะพิกัดไม่ได้ว่าห้องไหนเป็นห้องไหน พี่แกก็เลยถามทุกห้องว่า ใครอยู่ในห้อง ออกมาเดี๋ยวนี้ ทีนี้แหละเรียกกันไปหลายคนเลย ไม่ได้มีแค่เรากับเพื่อนเท่านั้น แต่มีเยอะเลยที่พากันกลัว ก็เลยเปิดประตูยอมลงไป เราได้ยินเสียงด่าโวยวายกันอยู่ข้างนอก สักพัก พอทุกอย่างสงบแล้ว เราก็แน่ใจเลยว่าตึกซีเนี่ยน่าจะเหลือแค่เราคนเดียว เพราะที่เหลือโดนพี่วักเอาไปลงโทษหมดแล้ว เราก็อยู่ในห้องมืดๆไปอย่างนั้น พอประมาณสองทุ่มเกือบจะสามทุ่ม เราได้ยินเสียงคนใส่รองเท้าส้นสูงเดินลากรองเท้ามา เดี๋ยวเดินเดี๋ยวหยุด คิดในใจว่าสงสัยจะเป็นพี่วากอีกนั่นแหละ เข้มงวดจริงๆเนาะ แต่ก็ช่างเถอะ ยังไงเราก็จะไม่ออกไป ระหว่างนั้นก็จะได้ยินเสียงเขาทำกิจกรรมทุกอย่าง บวกกับเสียงเดินเดินหยุดหยุดบริเวณหน้าห้อง ทีนี้เราได้ยินเสียงพี่วักตะโกนพูดว่า น้องๆคะ วันนี้พวกพี่ทุกคนจะพาไปไหว้เจ้าที่ในหอนี้อย่างเป็นทางการ บางคนอาจจะได้ไปไหว้แล้ว แต่บางคนอาจจะยัง เพราะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ขอบอกว่าต้องไหว้ทุกคน เพราะที่นี่ต้องอยู่แบบนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้ แล้วพี่ว้าก็พูดต่อว่า น้องๆ มีสิบเอ็ดสี บวกกับพี่ว้ากสิบเอ็ดคน ครบแล้วนะ ไอ้เราก็เอ้า พี่ว้ากับสีครบแล้ว แล้วใครเดินอยู่หน้าห้อง ทีนี้เสียงไม่ใช่แค่เดินเดินหยุดหยุดอย่างเดียวแล้ว เหมือนเขาทำอะไรบางอย่างตรงประตูห้องเรา คือไม่ได้เคาะ แต่เหมือนเล่นประตู ข่วนๆเบาๆที่บานประตูอยู่ ที่รู้สึกได้ชัดเจนเนี่ย เพราะประตูเหมือนเป็นประตูเหล็ก เราคิดในใจว่า ถ้าเป็นพี่ว้ากจริง ทำไมไม่เคาะล่ะ จะมาเล่นอะไรแบบนี้ เราก็เลยรีบไลน์หาเพื่อนที่อยู่อีกตึกหนึ่ง เล่าให้มันฟัง มันก็บอกว่าไม่ใช่พี่ว้ากแน่ๆ เพราะห้องมันแอบมองจากระเบียงหลังห้องได้ ซึ่งก็เห็นว่าพี่ว้ากทุกคนกำลังพาน้องๆไปไหว้เจ้าที่อยู่ เท่านั้นแหละเรานี่กลัวขึ้นมาเลย ในใจก็สงสัยว่า หรือจะเป็นเจ้าที่มาตามให้ไปไหว้ เราก็รีบนอนคลุมผ้าห่ม หูก็ยังได้ยินเสียงที่ประตูอยู่ตลอด เหงื่อเรานี่ไหลออกมาท่วมตัวเลย เรารอจนเพื่อนๆเลิกกิจกรรมกลับขึ้นตึก เสียงนั้นถึงได้หายไป พอเมดกลับห้องมาปุ๊บ เราก็ถามว่า ตอนแกเดินมาเนี่ย มีใครอยู่หน้าห้องหรือเปล่า ทั้งคู่ก็บอกว่าไม่มีนี่ เราก็อึ้ม สรุปคืนนั้นนี่นอนระแวงทั้งคืน ทีนี้เราไม่กล้าโดดกิจกรรมอีกเลย วันต่อมาเราไม่มีเรียนบ่าย เป็นบ่ายวันศุกร์ ก็อยู่ในห้องคนเดียว แล้วอยู่ๆเนี่ย เราก็ขนลุกซู่ขึ้นมาเลย ตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่ก็คือยังไม่ทันได้คิดอะไร ก็ถ่ายรูปตัวเองเล่นในห้อง แต่มันมีความรู้สึกแปลกๆ แบบว่าเหมือนเราไม่ได้อยู่คนเดียวในห้อง เวลาทำอะไรก็จะเห็นแวบๆที่หางตา ก้มเก็บของก็เห็นเหมือนมีอะไรอยู่ข้างๆ แต่ทุกครั้งหันไปมองก็ไม่มีอะไร ทีนี้พอก้มล้างหน้า ความรู้สึกนั้นก็ยังเกิดขึ้นอยู่ มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนรู้สึกได้ว่าคล้ายคนใส่ชุดสีขาวเป็นผู้หญิง และด้วยความที่เราเป็นคนปากเสียโดยอัตโนมัติ คือตอนนั้นโมโหก็เลยพูดไปว่า มันอะไรกันวะ จะใครก็ช่างจะมารบกวนทำไม จะมาทำให้กลัวทำไม อยากมาอยู่ด้วยกันหรอ มาอยู่สิตามสบาย ปากนี่ก็พูดไปก่อนความคิด พอจบคำพูดปุ๊บ หนังสือพระที่อยู่บนหัวเตียงก็หล่นตุ๊บลงมา นับจากวินาทีนั้นเราก็มีความรู้สึกแปลกๆร้อนๆหนาวๆมาโดยตลอด เย็นนั้นพอถึงเวลาร่วมกิจกรรม เราก็ไปเข้าตามปกติ พอกลับขึ้นห้องมาแล้วอาการร้อนๆหนาวๆก็เป็นขึ้นมาอีก ช่วงสามทุ่มกว่าๆพี่เดย์รุ่นพี่ปีสามคนหนึ่งที่ตามจีบเราอยู่ ก็โทรชวนเราไปหาอะไรกิน คือเราหิวด้วยแหละก็เลยตกลงไป แต่พี่เขาขี่รถมารับเราไปตลาดห่างจากหอพักนักศึกษาประมาณ เจ็ดแปด กิโลเมตร ระหว่างทางเป็นทางเปลี่ยวไม่มีบ้านคน มีแต่ป่ารกทึบ มีคลองน้ำยาวๆไปจนสุดป่า ด้วยความตาดี เราก็เห็นแมวดำตัวหนึ่งวิ่งตัดหน้ารถกระโดดเข้าไปในป่า แต่เราก็ไม่ได้อะไร พอถึงร้านอาหาร ระหว่างนั่งรออาหารเนี่ย เราก็ถามพี่เดว่า เมื่อกี้เห็นแมวดำวิ่งตัดหน้าหรือเปล่า เขาก็บอกว่าเห็นสิ แล้วพี่เดเขาก็ถามกลับมาด้วยคำถามแปลกๆว่า หลิงเห็นแมว แล้วไม่เห็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวหรอ พอได้ยินแค่นั้นแหละ เราก็รีบถามเลยว่าผู้หญิงชุดขาวอะไร เขาเป็นใครกันหรอ แล้วพี่แกก็รีบเปลี่ยนเรื่องเลย เราก็เซาซีถาม พี่เขาก็เลยบอกว่า เอาไว้พรุ่งนี้เช้าพี่จะเล่าให้ฟังนะ พอเรากินข้าวเสร็จ พี่เดย์ก็เปลี่ยนทางกลับไปอีกทางหนึ่งแทน พี่เขาพูดดักไว้ว่า อย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้ เราก็เชื่อฟัง พอกลับถึงหน้าหอพักก็บอกฝันดงฝันดีแยกย้ายกันไป พอเข้าห้อง เราเกิดความรู้สึกขนลุกร้อนๆหนาวๆขึ้นมาอีก คิดในใจเป็นบ้าอะไรวะกูเนี่ย ตอนนั้นเกิดคิดท้าทายขึ้นมา คือปกติจะใส่สร้อยพระติดคอตลอด แต่ด้วยความอยากพิสูจน์หรืออะไรก็ไม่รู้ เลยถอดสร้อยพระออกวางไว้ที่โต๊ะทำงาน รูมเมททั้งสองคนก็หลับสนิทไปแล้ว หลังจากเราอาบน้ำทำอะไรอะไรเสร็จ ก่อนจะสวดมนต์ก่อนนอน รู้สึกว่าใจมันลุกลี้ลุกลนชาชาปลายเท้า ก็เลยไม่ได้สวด ทิ้งตัวลงนอนไปเลย พยายามจะหลับตานอน แต่ก็มีอะไรบางอย่างไม่รู้มาทำให้สะดุ้งตกใจ เหมือนว่าตัวเราเองเนี่ยกำลังตกใจกลัวสุดขีด จะนอนนอนก็เป็นขึ้นมาอีก คือนอนไม่ได้ เป็นอยู่อย่างนั้นจนอิดโรย หมดเรี่ยวหมดแรง จะหลับเป็นลมให้ได้ แต่ก็พยายามข่มตานอน ทีนี้เนี่ย รู้สึกว่ามีน้ำหยดใส่หน้าผากเรา รู้สึกได้เลยว่าเป็นน้ำแน่นอน ก็เลยรีบเอามือไปจับหน้าผาก แต่ก็ไม่มีน้ำอะไรสักนิด เป็นแบบนั้นอยู่หลายรอบ เหมือนถูกรบกวนตลอด จนประมาณหกโมงเช้าถึงได้หลับจริงๆ ตื่นมาอีกทีก็แปดโมง รูมเมทไปเรียนหมดแล้ว เราก็เข้าห้องน้ำกะจะแต่งตัวไปเรียน อาบน้ำเสร็จแต่งตัวเสร็จจะไปทาครีมที่หน้ากระจก ปรากฏว่าเลือดกำเดาไหล ไหลไม่หยุดเลย เราก็ตกใจมาก สุดท้ายชุดเปื้อนเลือดก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่อีก ช่วงนั้นเรารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเลย บางทีก็รู้สึกอยากทำไม้ทำมือแปลกๆ อยู่ๆก็อยากยกมือขึ้นมารำ อยากทำหน้าแปลกๆ ได้แต่ตั้งสติถามตัวเองว่า เราเป็นอะไรวะ พอได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็สะดุ้งตกใจ หัวใจนี่เต้นเร็วมาก พี่เดโทรเข้ามาถามว่าไปเรียนหรือยัง เราก็บอกว่ายัง เราเลยบอกพี่เขาไปว่า พี่เด หลิงเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่เป็นตัวเองเลย หลิงเหมือนมีสองคน พี่เขาก็บอกให้เราลงไปหาข้างล่างตึก พอลงไปปุ๊บ พี่เขาก็ถามเราว่าไปเจออะไรมา เราก็ได้แต่ร้องไห้ พี่เขาก็ถามอีกว่า หลิงได้ไหว้เจ้าที่หรือยัง เราก็ตอบไปว่ายัง แล้วพี่เขาก็ถามต่อว่า หลิงไปลบหลู่ไปท้าทายอะไรหรือเปล่า เราก็เล่าที่เคยปากเสียท้าทายเอาไว้ ว่าให้สิ่งที่เราไม่รู้ว่ามีอยู่จริงหรือเปล่าเนี่ยมาอยู่กับเราได้ ทีนี้พี่เดชก็เลยเล่าให้เราฟังว่า คนเก่าคนแก่ที่ทำงานอยู่หอพักของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เขาเคยเล่าให้พี่ฟังว่าที่ชั้นสี่ของตึกซีน่ะเคยมีนักศึกษาเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ และคืนที่นักศึกษาคนนั้นเสียชีวิตเนี่ย เขาบอกเพื่อนของเขาว่าเขาเห็นผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดสีขาวอุ้มแมวดำยืนอยู่ที่หน้าห้อง เรานั่งฟังก็คิดตามไปว่า งั้นสิ่งที่เราเห็นในห้องอาจจะไม่ได้ตาฝาดไป แล้วพี่เขาก็ยังบอกอีกว่า เขาเล่ากันมาว่า ถ้าเจอแมวดำที่ไหน แปลว่าผีผู้หญิงชุดขาวก็อาจจะอยู่แถวนั้น พอพี่เขาเล่าจบ เขาก็ถามเราว่า แล้วถอดพระออกทำไม งั้นหลิงเอาพระของพี่ไปใส่ก่อนนะ เผื่ออะไรจะดีขึ้น แล้วตอนนั้นเอง เราก็ตะโกนใส่หน้าพี่เขาไปว่า ไม่ใส่ อย่ามายุ่ง แล้วพี่เขาก็ทำหน้าตกใจ แล้วก็ถามเราว่า หลิงเป็นอะไร ทำไมเป็นแบบนี้ คือตอนนั้นเรารู้สึกได้เลยว่าตัวเราไม่ใช่ตัวเราอีกแล้ว เหมือนมันมีอะไรบางอย่างอยู่ในตัวแล้วด้วย แล้วเราก็ลุกเดินกลับขึ้นห้องไป โดยที่พี่เดชเนี่ยก็เรียกเราอยู่อย่างนั้น วันนั้นเราไม่ได้ไปเรียนทั้งวัน พอตกดึกเราก็นอนไม่หลับอีก เดี๋ยวอยากเปิดไฟ เดี๋ยวอยากปิดไฟ ปลายเท้าก็เริ่มชาขึ้นมา แล้วก็เจ็บหลังเหมือนมีอะไรมาแทง จนรูมเมทถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ไหวไหม ทำไมไม่นอน เราก็ไม่ได้ตอบอะไร ปลายเท้าก็ยังคงชาอยู่แบบนั้น รู้สึกว่ามือเท้าเย็นมาก เราก็เริ่มไม่ไหวแล้ว เราโทรหาแม่ที่อยู่ต่างจังหวัด เล่าทุกอย่างตั้งแต่แรกให้แม่ฟัง และก็บอกแม่ว่าหนูไม่ไหวแล้ว แม่ทั้งร้องไห้ทั้งปลอบใจ บอกว่าใจเย็นๆนะ แม่กำลังไปหา คืนนั้นเรานอนลืมตาทั้งคืน และอาการชาปลายเท้าก็เริ่มลามขึ้นมาที่ขาเรื่อยๆ น้ำตาก็ไหล ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร เราอยู่ในสภาพแบบนั้นยันเช้า ลืมตาอยู่อย่างนั้น เห็นรูมเมททั้งสองคนแต่งตัวกำลังจะออกไปเรียน พอทุกคนออกไปหมด เราก็เริ่มชาขึ้นมาอีกจนถึงเอว นาทีนั้นคือเราเดินไม่ได้แล้ว ก็เลยโทรหาแม่ แม่ก็เห็นท่าไม่ดี ก็เลยโทรไปหาญาติห่างๆ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ปีสี่มหาวิทยาลัยเดียวกัน แต่ว่าอยู่หอนอก บอกให้ช่วยมาดูน้องหน่อย เราก็นอนตัวตรง น้ำตาไหล วูบวูบ เหมือนสติจะหลุดให้ได้ ทีนี้มือก็เริ่มชาขึ้นมา กลิ้งได้แค่ลูกตามองเพดานไปมา ในใจก็คิดว่าเราต้องตายแน่ๆ จะไม่ได้เห็นหน้าแม่ครั้งสุดท้าย เรารอแม่ไม่ไหวแล้ว ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ เสียงเคาะห้องก็ดังขึ้น บวกกับเสียงใครหลายคนตะโกนเรียกเรา ทั้งเคาะทั้งเรียก เราพูดได้แค่เบาๆว่า ไปไม่ได้ ไม่ไหวแล้ว แล้วเสียงถีบประตูก็ดังอยู่ประมาณห้าหกครั้ง ประตูก็เปิดออก เราเห็นหน้าพี่ที่เป็นญาติ เขาวิ่งมากอดเราที่เตียง คนที่มาด้วยทั้งหญิงทั้งชาย ทั้งเจ้าหน้าที่หอพักต่างตะลึงในสภาพของเรา เขาถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทุกคนจับขาเราที่เลือดไม่วิ่งเลย คือมันเย็นหมดแล้ว พี่ๆก็พากันนวดที่ขา ส่วนพี่คนก็โทรเรียกรถพยาบาล พี่ที่เป็นญาติเราบอกว่า แม่กำลังมานะ อย่าเพิ่งเป็นอะไร สักพักรถพยาบาลก็มาถึง แล้วเราก็ถูกหามลงมาจากบนห้อง พอไปถึงที่โรงพยาบาล เรารอแม่มาหา น้ำตาก็ไหล พี่จับแขนเราไว้ บอกให้ทำใจดีๆ ไม่มีอะไรแล้ว หมอฉีดยานอนหลับให้เพราะหาสาเหตุไม่เจอ เราแทบไม่ได้นอนมาสองคืน แต่เราก็ไม่หลับเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ พอแม่มาถึงแม่ก็ร้องไห้ แล้วก็มากอดเรา พร้อมกับถอดผ้าของแม่มาสวมให้ ปรากฏว่าอาการชานั้นก็หายไป หายไปหมดเหมือนคนแกล้ง แล้วหลังจากที่เราออกจากโรงพยาบาล พี่ก็มาเล่าให้เราฟังว่า ตอนที่เข้าไปเจอเราในห้องเนี่ย สภาพเรานี่เหมือนศพเลย ขานี่ซีดจนม่วงไปหมดทั้งสองข้าง และที่เราทั้งตกใจอีกก็คือ พี่บอกว่า ตอนที่พี่มาถึง พี่เห็นแมวดำตัวหนึ่งอยู่ที่หน้าห้องเราด้วย กำลังข่วนประตูห้องเราอยู่ ตอนนั้นทุกคนต่างก็พากันเชื่อว่าเราอาจจะเป็นเหมือนนักศึกษาที่ตายคนนั้นก็ได้ หลังจากที่เราผ่านเรื่องนั้นมาได้แล้ว แม่ก็พาเราไปทำบุญกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้เขา ทั้งอาจารย์ เจ้าหน้าที่หอ และรุ่นพี่ก็แนะนำว่าเราไม่ควรกลับไปอยู่ที่หอนั่นอีก เขาอนุญาตให้เราออกไปอยู่หอนอกได้ พวกเขารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา แต่พวกเขาไม่พูด แต่เราก็ตัดใจออกจากมหาวิทยาลัยนั้นไปเลย เรามาคิดดูอีกทีว่า เหตุการณ์นั้นมันอาจจะเกิดขึ้น เพราะว่าเราไปท้าเขาให้มาอยู่ด้วยกัน และเขาก็มาอยู่จริงๆ เพียงแต่ไม่ได้มาอยู่ในห้องกับเรา แต่กลับมาอยู่ในร่างของเราแทน และนี่ก็คือประสบการณ์หลอนจากคุณลิงครับ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องจากคุณเมเปิลครับ คุณเมเปิลเล่าว่า พอดีได้ติดตามฟังเรื่องคนอื่นมาตลอด เลยอยากจะมาเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังบ้าง เราเป็นคนเชียงใหม่ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อตอนเราอยู่ม สี่ ตอนนั้นเราอายุสิบห้า เคยได้ยินมาว่ามันเป็นช่วงอายุที่จะเจอเรื่องแปลกๆ คล้ายกับตอนอายุยี่สิบห้า แต่อาจจะเบากว่ามั้ง เราก็ไม่แน่ใจ ที่จำได้เนี่ย คือพออายุย่างเข้าสิบห้า เรามักจะโดนเหมือนกับผีอำแทบทุกคืนเลย ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เราไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ พอวันเวลาผ่านไปมันเหมือนจะยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้น แต่เราก็ไม่คิดจะไปบอกพ่อกับแม่ว่าเรากำลังเป็นแบบนี้อยู่ เพราะช่วงนั้นพ่อกับแม่ค่อนข้างยุ่งเรื่องงานด้วยแหละ แต่แล้ววันหนึ่ง มันก็มาถึงจุดที่หนักเอามากๆวันนั้นเวลาประมาณตีห้าหรือหกโมงเช้านี่แหละ ฟ้าก็ยังไม่สว่างดี เราก็นอนหลับอยู่ในห้องตามปกติ วันนั้นเป็นวันที่แม่เราเดินเข้ามาในห้องเพื่อหาของอะไรบางอย่าง แต่แม่ก็เปิดไฟหาของทำเสียงดัง เลยทำให้เราตื่น เราก็มองไปที่แม่ คือตอนนั้นเรานอนตะแคงอยู่บนขอบเตียง หันหลังให้กำแพง หน้าเราเนี่ยจะอยู่ที่ขอบเตียงพอดี ระหว่างที่กำลังมองแม่ก้มๆเงยๆหาของอยู่นั้น เราก็ถูกผีอำ ตอนนั้นคือคิดในใจว่า เฮ้ย เอาอย่างนี้เลยเหรอ นี่ขนาดแม่อยู่นะเนี่ย เราก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีละ จะสวดมนต์บทอะไรก็คิดไม่ทัน ก็โดนอำไปอยู่พักหนึ่ง แต่ว่าคราวนี้ อยู่ๆก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อยืดสีขาว ดูเหมือนเด็กทั่วไป มานั่งเอามือเกาะขอบเตียงด้านที่เรานอน คือตาประสานตากันเลย ใกล้มากจนแทบจะจูบกันได้อยู่แล้ว เราพอจำหน้าได้บ้างนะ แต่อธิบายไม่ถูก มันเลือนลางยังไงก็ไม่รู้ ตอนนั้นเราแบบอึ้งมาก ขยับตัวก็ไม่ได้ แต่ประเด็นก็คือมันไม่ได้แค่จ้องตาเรานะ เพราะเด็กคนนั้นตะโกนใส่หน้าเราด้วย ตะโกนขึ้นมาว่า กูเกลียดมึง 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 ทุกคนเกลียดมึง ตอนนั้นเรากลัวมาก เหมือนต่อมความกลัวแตก เราพยายามขยับสุดแรงเท่าที่จะทำได้ จนสักพักเราก็สามารถสะบัดตัวให้กลับมานอนตรงได้ แต่กลับกลายเป็นว่าช็อกกว่าเดิมอีก เพราะที่ปลายเท้าเรามีคนกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ ทั้งเด็กทั้งคนแก่ทั้งวัยรุ่นวัยกลางคน ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ซึ่งกำลังจ้องมาที่เราด้วยสายตาโกรธเกลียดมาก แล้วเสียงเด็กผู้หญิงคนเดิมก็ตะโกนข้างหูเราซ้ำอีกว่า ทุกคนเกลียดมึง ตอนนั้นเราทำอะไรไม่ถูก พยายามจะเรียกแม่ ตอนนั้นแม่เราก็ยังหาของอยู่ในห้องของเราอยู่เลย เราก็พยายามมองที่แม่แล้วก็อ้อนวอนในใจให้แม่ช่วยด้วย แต่ก็ไม่เป็นผล จนนาทีที่แม่ปิดไฟห้อง และกำลังจะก้าวออกจากห้องไป ตอนนั้นเราก็หลุดจากการโดนผีอำพอดี เราตะโกนเรียกแม่สุดเสียงเลย จนแม่ตกใจ เราก็ตัดใจเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราทั้งหมดให้แม่ฟัง เพราะทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว วันนั้นแม่ก็เลยรีบพาเราไปหาพระที่วัด พระท่านก็บอกว่า พวกเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวร ตอนนี้เขาตามทันแล้ว เขาจะมาเอาคืน ถ้ามาช้ากว่านี้เขาอาจจะเอาชีวิตไปแล้วก็ได้ พระท่านยังบอกอีกว่า พวกเขาไม่เอาส่วนกุศลที่เราทำให้ และไม่เอาส่วนกุศลของแม่ที่ทำให้ด้วยเช่นกัน จะเอาชีวิตของเราอย่างเดียว จากนั้นพระท่านก็ทำพิธีอะไรสักอย่างให้เรา และบอกเรากับแม่ว่า ให้เราหมั่นทำบุญให้พวกเขาทุกวัน ยังไงพวกเขาก็ต้องรับไปสักวัน อีกทั้งให้เราสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน ทำเป็นประจำห้ามขาด พอหลังจากวันนั้นมา เราก็ทำบุญสวดมนต์ไม่ขาด แต่ก็ยังโดนผีอำอยู่เรื่อยๆ และถึงแม้ว่าเราจะใส่สร้อยพระนอนก็แล้ว แต่เวลาตื่นขึ้นมาทีไรเนี่ย เรากลับเห็นสร้อยพระวางอยู่ที่หัวเตียงเสมอ ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมาก หรืออาจจะเป็นเรานี่แหละที่เป็นคนเอาสร้อยพระออกจากคอเอง แต่ทำไมเราถึงไม่รู้ตัวล่ะ เราเลยลองเปลี่ยนมาเหน็บไว้ที่เสื้อชั้นในแทน แต่ถึงยังไงก็โดนผีอำอยู่ดี เรามักจะมีคำถามในใจตัวเองเสมอว่า เราเคยไปทำอะไรให้พวกเขาไว้ เขาถึงได้เกลียดเรานัก และนี่ก็เป็นประสบการณ์หลอนๆที่เราเจอตอนอายุสิบห้า ปัจจุบันเราอายุยี่สิบเอ็ดปีแล้ว ก็ไม่ได้เจออะไรเหมือนตอนช่วงนั้นอีก แต่ก็ยังแอบหวั่นว่าตอนยี่สิบห้าเนี่ย เราจะต้องเจออะไรอีกหรือเปล่า และนี่ก็คือเรื่องราวประสบการณ์หลอนจากคุณเมเปิลครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ